เราก็ย้ายนะครับ ตามความเหมาะสมของ ระยะห่างของต้นมันนะครับ มาถาเบิงหัวครับในช่วงของ ฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับมาถาเบิงหัวมันสำปะหลังครับ ว่ามันสิมีหัวใหญ่ส่ำใดเนาะนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติติดตามครับผม รับชมนะครับผ่านทางช่อง YouTube นะครับ GP Channel ครับ วันนี้พบพ้อกันครับบรรยากาศ ปลูกมันครับวันนี้ครับนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเบื้องหลังของการปลูกมันนะครับผมสำปะหลังนะครับในฤดูกาลนี้เนาะนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งให้ครับ ครับบรรยากาศครับ ครับนะครับผมก็ ขอต้อนรับครับผมคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ GP Channel นะครับผม เบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับ ครับฤดูการปลูกมันนะครับผมสำปะหลังครับ ในมื้อนี้ครับ มื้อนี้พันธุ์มันนะครับที่เฮา ใส่ในการปลูกนะครับก็เป็นพันธุ์ นะครับระยอง89นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งพันธุ์มันครับ นี่ครับหลังจากที่ก่อนปลูกนะครับเฮาได้แซ่นะครับผม แซ่ต้นพันธุ์ไปเรียบร้อยนะครับเบิ่งนะครับ89ครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับ พันธุ์89นะครับ ชัดบ่ครับ นี่ครับ ระยอง89นะครับ ปลูกในฤดูกาลนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นไร่ที่ ปลูกมาแล้วครับแต่ว่าก็จะบุกเบิกอีกนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ครับพันธุ์89นะครับ ตอนนี้กำลังปลูกอยู่นะครับผม นะครับสำหรับ คุณผู้ชมนะครับหลายท่านนะครับ บรรยากาศครับสดๆนะครับผมเข้าสู่ฤดูการปลูกครับ พี่น้องหลายคนนะครับสอบถามกันเข้ามาครับ วิธีการนะครับ ยกร่องมันนี่ประมาณความห่างนี่ประมาณส่ำใดนะครับนี่ครับ สังเกตเบิ่งครับ นี่นะครับ ความห่างของร่องมันนะครับประมาณ1เมตร20นะครับ ความห่างของร่องมันนะครับเมตร20นะครับ บรรยากาศครับ นี่ปลูกมันครับ อยู่ข้างทางครับมื้อนี้นะครับ ตัวนั้นเป็นไฮบุกเบิกครับพี่น้องนะครับหลายท่านก็นะครับเคยเห็นเนาะนะครับสำหรับไฮบุกเบิกนะครับ หลายๆท่านนะครับ อันนี้ก่อนหน้านี้ก็เป็นไฮบุกเบิกคือกันนะครับแต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาครับ มันก็แปลนไปนำเนาะนะครับแปลนไปนำนะครับ ตัวนั้นก็ เป็นบุกเบิกครับจูดได้ครับ นะครับ มันก็มีแปลงนี้มีอยู่บ่หลายไร่นะครับ บ่หลายไร่ นะครับ ให้บุกเบิก อันนี้ก็เป็น วิธีการเสียบครับนี่นะครับ ก่อนเสียบเขาก็ย้ายก่อนนะครับนี่ ครับย้ายไปตามคู่มัน นะครับ ความห่างความถี่ก็แล้วแต่กับการย้ายนะครับของแต่ละคนนะครับ นี่ครับ แล้วแต่สิปลูกมา ปลูกประมาณส่ำใดนะครับ ในเรื่องของระยะห่างนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตครับของเกษตรกรครับสำหรับพี่น้อง ชาวไร่นะครับ ชาวมันสำปะหลังของเฮานะครับ ในฤดูกาลนี้ครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ผมรอบๆนะครับ และก็บรรยากาศของการปลูกมันสำปะหลังนะครับ ผม พันธุ์มันที่เราปลูกนะครับ เป็นสำหรับแปลงนี้นะครับ เป็นระยองครับ ระยอง89นะครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆนะครับ โอ้ครับพาพี่น้องมาเบิ่ง ไฮ่บุกเบิกครับ กำลังสุมไฟครับ วางมันคือสิบ่ไปใส นี่ครับ บุกไปน้ำสุมไปน้ำครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศ รอบๆนะครับผม ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับให้บรรยากาศสดๆครับในเรื่องของการเตรียมปลูกมันสำปะหลังนะครับ เพราะว่า พี่น้องหลายคนนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ผมในเรื่องของการเตรียมตัวนะครับ ผู้ลางคนก็ ปลูกที่ปลูกห่างนะครับ ผู้ลางคนก็ปลูกนอนในไว้ในดินประมาณ1 สีนะครับ นี่ครับ ความห่างประมาณนะครับผม1 เมตรนะครับ1 เมตรนะครับ การปลูกก็เอียงๆเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ต้นแรกนะครับตอแรกนะครับ ดินก็เป็นดินทรายครับดินทรายเหลืองนะครับอันนี้ฝนพึ่งตกมานะครับฝนพึ่งตกมา ฝนตกมาแล้วก็ ดินก็ชุ่มในจักหน่อยนะครับสามารถปลูกได้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องที่ กำลังนะครับผมปลูกมันสำปะหลังก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับ นี่ครับ ในช่วงของฤดูการปลูกนะครับมันสำปะหลังนะครับ สำหรับพันธุ์มันครับพี่น้องตอนนี้เหลืออีเหลืองเด้อนะครับอีเหลืองกับการแดงนะครับ พี่น้องสนใจก็สามารถครับสอบถาม รายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพันธุ์มันสำปะหลังของเฮานะครับ พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับให้พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นทางไกลทางไกลนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆครับเรื่องของการปลูกมันสำปะหลังนะครับ เฮาก็ย้ายนะครับประมาณนี้แหละนะครับ นี่นะครับ มักหน่อยมักห่างมักทีครับสามารถ จัดการได้ครับ นะครับสำหรับในเรื่องของการปลูกมันนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับผม โอ้ยควันขึ้นว่าสัน อันนี้ส่วนหัวครับส่วนหัว นี่ครับ สำหรับในเรื่องของต้นมันนะครับต้นพันธุ์นี่นะครับก่อนที่มาปลูกนะครับเขาก็ได้มีการ แช่น้ำนะครับแช่น้ำไปก่อนนะครับนี่ครับ นะครับแช่น้ำนะครับแช่น้ำมักนะครับน้ำเชื้อของเฮานะครับบ่ว่าสิเป็น ปุ๋ยเขียวนะครับพวก ยาดีที่นะครับพวก เอ็มร้อยผงชูรสนะครับและก็กะปินะครับผสมกันเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเร่ง นะครับในเรื่องของ การเจริญเติบโตของพันธุ์มันสำปะหลังนะครับที่เขาจะปลูกนะครับ ท่อนหนึ่งนะครับจะอยู่ประมาณ20กว่าเซนนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ บางท่านก็ปลูกตรงนะครับบางท่านก็ ตัดตรงนะครับบางท่านก็ตัดเอียงนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมของ ต้นพันธุ์แล้วก็แล้วแต่ความพึงพอใจของคนปลูกนะครับว่า ต้องปลูกต้องตัดประมาณส่ำไหนนะครับเนี่ยนะครับ ลักษณะของการปลูกนะครับเขาก็ สังเกตเบิ่งได้นะครับสังเกตเบิ่ง นี่ครับสังเกตเบิ่งตามันนะครับนี่ ตามันนะครับต้อง หันขึ้นนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตามันนี่ต้องหันขึ้นนะครับแล้วที่นี้เขาก็เสียบลงไปนะครับ ในดินเนี่ยนะครับเสียบลงไปเลยนะครับ จังหวะช่วงหนึ่งนะครับของการสักลงไปนะครับก็แล้วแต่ของความ ที่ พอใจของแต่ละคนเนาะนะครับในเรื่องของการปลูกมันนะครับ จะเสียบได้เลยนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องในการปลูกมันสำปะหลังในฤดูกาลนี้ครับ พันธุ์ที่เฮาใส่นะครับในแปลงนี้นะครับ พื้นที่ประมาณ 2-3 ไร่นะครับเฉพาะแปลงนี้นะครับ ใส่พันธุ์ระยอง89นะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ระยอง89นะครับ นี่ เราก็ย้ายนะครับ ตามความเหมาะสมของ ระยะห่างของต้นมันนะครับ นี่นะครับ ย้ายไปเลยนะครับ เนี่ยทางผุนกับซุ้มปลานะครับ แถวนี้จะเป็นไฮบุกเบิกครับพี่น้องนะครับเป็นไฮบุกเบิกนะครับนี่ก็เป็นการย้ายมันครับ ย้ายพันธุ์มันไว้นะครับผม เพื่อจะเตรียมนะครับ ปลูกนะครับผม คนเสียบก็เสียบนะครับคนย้ายก็ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆครับอยู่ ตรงไฮตรงหน้าครับ ตรงไฮอยู่สวนคือเก่าครับพี่น้อง นะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจพันธุ์มันครับสามารถสอบถามรายละเอียดนะครับผม กันเข้ามาได้เนาะนะครับ 0970250279 นะครับมักพันธุ์ใดก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ในช่อง YouTube G-P Channel นะครับผม นะครับ นี่ครับบรรยากาศ สดๆเลยนะครับ ครับวิธีการปลูกนะครับ วิธีการปลูกมันสำปะหลังนะครับ เนี่ยนะครับ เอาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ หลายๆท่านเนาะนะครับที่ ติดตามรับชมครับและก็อยากได้ข้อมูลนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับ บรรยากาศณตอนนี้นะครับ สวยสดงดงาม นะครับพื้นดินก็เป็นดินทรายเหลืองครับพี่น้องนะครับดินทรายเหลือง นะครับดินทราย ปนเหลืองนะครับก่อนปลูกเนี่ยนะครับเขาก็มีการหว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับหว่านปุ๋ยรองพื้นก่อนนะครับแล้วก็หว่านขี้ไก่นะครับรองพื้นนะครับ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับพี่น้องแล้วก็ ขี้ไก่ขี้ฝุ่นนะครับเขาก็หว่านไปก่อนเนาะนะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศของการ ปลูกมันสำปะหลังนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศนะครับของการเสียบมันนะครับผมสำปะหลังของเฮานะครับในฤดูกาลนี้เนาะพี่น้องนะครับ เฮาก็เสียบมันเรื่อยๆนะครับตัวนี้เฮาก็เสียบตามที่เฮาได้วางไว้นะครับพี่น้องนะครับ มักห่างมักทีส่ำใดเฮาก็สามารถที่จะเสียบได้นะครับ ผู้ลางคนครับลักษณะของการเสียบแต่ละคนนี่ก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับแล้วแต่ เฮามักนะครับว่าเฮามักห่างมักทีมักเสียบเอียง ส่ำไหนหรือว่าเสียบตรงนะครับมันก็มี คุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละคนนะครับ ตัวนี้ลักษณะของการเสียบครับเขาเสียบเอียงประมาณ45องศานะครับ45องศานะครับในลักษณะของการเสียบนะครับ พันธุ์มันที่เขาใส่ครับเป็นพันธุ์ระยอง89นะครับ ความห่างของต้นมันก็อยู่ที่ประมาณ1เมตรนะครับ1เมตร นะครับ แปลงนี้ถ้าเบิ่งครับพี่น้องหลังจากที่เราปลูกแล้วนะครับเราก็ไปถาเบิ่งกันในช่วงของ ตอนขุดนะครับจะมีลักษณะแนวใดเราจะอัปเดตแต่ละไร่แต่ละสวนให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เราตะลุยแต่ละไร่แต่ละสวนให้ได้เบิ่งกันจะๆนะครับเลยนะครับ นี่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับบรรยากาศสดๆของการ ปลูกมันสำปะหลังนะครับ นะครับ นี่ครับวิธีการเสียบครับ เสียบมันสำปะหลังของเฮานะครับ ความห่างของร่องครับประมาณ1เมตร20เซนติเมตรครับความห่างของต้นอยู่ที่ประมาณ1เมตรครับการปลูกกะ ปลูกเฉียงนะครับประมาณ45องศา นะครับ ฟังทางนี้ครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจในเรื่องของพันธุ์มันสำปะหลังก็สามารถสอบถามครับติดต่อสอบถาม นะครับรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับนี่ครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้ว เบิ่งครับพี่น้อง นี่ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนาะ นี่นะครับ ครับ ขิวควันไฟนะจังหน่อยครับ ตรงนั้นจะแปลงครับจะแปลงจากพื้นป่าเป็นไร่มันนะครับ เป็นไร่บุกเบิกที่เราเข้าใจกันเนาะนะครับพี่น้องหลายๆท่านที่เดี๋ยวผมจะไป เฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ นะครับ ปลูกมันครับบรรยากาศสดๆ ให้เบิ่งกันสดๆนะครับให้เบิ่งกันจะๆนะครับ ในเรื่องของการปลูกมันสำปะหลังนะครับใน ตอนนี้นะครับ มาถาเบิ่งหัวครับในช่วงของ ฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับมาถาเบิ่งหัวมันสำปะหลังครับ ว่ามันสิมีหัวใหญ่ส่ำใดเนาะนะครับ เนี่ยครับ ปลูกมันครับ พี่น้องหลายหม่องหลายบอนกะ ปลูกมันครับต้องเคลียร์ครับปลูกมันให้แล้วก่อนจะเฮ็ดนานะครับ ต้องเคลียร์ปลูกมันก่อนให้แล้วจะเฮ็ดนาครับ เนี่ยนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งสังเกตเบิ่งต้นมัน เบิ่งนี่พี่ครับดินเหลืองครับดินเหลือง ดินเหลืองนิดนึง นะครับ น้ำผึ้งก็เป็น ไฟใหญ่ครับไฟใหญ่ต้นพันธุ์ นี่ครับ ใหญ่ต้นพันธุ์นะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับพี่น้องสนใจก็สามารถสอบถามครับรายละเอียดกับเขามาได้นะครับผม 0970250279 นะครับ เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผมเอาไว้พบพ้อกันในคลิปต่อๆไปเนาะนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ